ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิว Booyah Pass ตัวใหม่นะครับพร้อมของฟรีใน Booyah Pass หรือว่า Booyah Pass แจกฟรีนั่นเองนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับคลิปนี้นะครับมีคำตอบแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ Booyah Pass นะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็คือคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดีๆกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่นะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า Booyah Pass เจไม่ได้แจกหรอกนะครับที่จริงพี่แจกเองนะครับเนาะก็คือ มันก็ท้ายเดือนแล้วนะครับเนาะและเดือนใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะแจกแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าจะแจกนะครับเนาะในส่วนของ Booyah Pass เดือนหน้านะครับเพราะว่ามันสวยมากและมันเท่มากๆเลยนะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะสำหรับ Booyah Pass เดือนถัดไปนะครับตัวแรกก็เป็นทางด้านของซุปผู้หญิงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นซุปผู้หญิงประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับเนาะเหมือนค่ายบางพระจันเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะที่จริงมันเป็นแบบว่าคล้ายๆนะครับเนาะก็คือนักรบนะครับทุกคนที่จริงไม่คล้ายเลยนะครับเป็นนักรบเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่นะครับเนาะซุปผู้หญิงก็แยกให้เรานะครับถึง5ชิ้นส่วนเลยนะครับเรียกได้ว่าหายากนะครับ Booyah Pass ที่แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือ เวลาเรายิงศัตรูได้นะครับเนาะก็คือข้างหลังเรานะครับจะมีกากบาทนะครับเนาะเป็นมีดนะครับทุกคนเป็นมีดกากบาทนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับเนาะส่วนตัวเลยนะครับถ้ายิงไม่ได้ก็จะไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและที่สำคัญสายฟรีจะได้ด้วยนะครับโปรไฟล์พื้นหลังสายฟรีก็จะได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือ รถบีฟูดนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นรถบีฟูดตัวใหม่นะครับเนาะ skin ใหม่นะครับที่ไม่มีขายด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าสุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือมีทางด้านของ skin ระเบิดด้วยนะครับเนาะก็เป็น skin ระเบิดประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านโปรไฟล์ด้วยนะครับเนาะก็เป็นโปรไฟล์ประมาณนี้นะครับที่เรียกว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับทุกคนเท่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเท่จัดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเท่เป็นบ้าเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นสกรีนปืนได้ถาวรนะครับเนาะแล้วก็มีไม้เบสบอลด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะได้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสุดเท่สุดเฟี้ยวไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นชุดสายฟรีนะครับชุดสายฟรีก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเท่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของกระเป๋านะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกระเป๋าสะพายนะครับเนาะก็เป็นกระเป๋าสะพายที่แบบว่าโคตรจะเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่มันแอบเล็กไปหน่อยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและซีซั่นนี้นะครับก็จะมีทางด้านของกล่องศพนะครับที่สายฟรีจะได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นกล่องศพประมาณนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าโคตรเท่ไปเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเท่จะจัดกันไปเลยนะครับสำหรับท่าทางนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นท่าทางนะครับที่แบบว่ากำลังนะครับเนาะปัดลูกธนูออกนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะสำหรับนี่เลยนะครับเนาะสำหรับซุปเปอร์ไซนะครับก็จะมี2ดาบนะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเท่มากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับเนาะก็ยังมีอีกนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของซุดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้เป็นซุดผู้ชายนะ
Para vocês verem que ele é da raridade azul
ครับที่โคตรจะเท่เลยนะ ครับเนาะแล้วก็พี่ทำการแจกให้ไปฟรีนะครับแล้วก็
e tem vários emotes que foi adicionado da raridade azul.
จะมีทางด้านของท่าทางนะครับ เนาะเป็นท่าทางตัว ใหม่นะครับที่
Eu coloquei aqui na minha lista do desejo e vou mostrar para vocês.
แบบว่า จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ หลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็
São emotes que tem chances de vir de graça.
เป็นท่าทาง แบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะ ก็เป็นทางด้านของ
Esse aqui, cara, eu já não sei muito, né, que é o Gol da Vitória,
ท่าทางตัวใหม่นะ ครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะ ครับเนาะก็เป็น
porque é de uma parceria que tá rolando na Indonésia, se eu não me engano.
ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอ บอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับแล้ว
Então não tenho certeza se esse emote vai chegar pra gente, tá?
ก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ ท่าทางตัวนี้นะ ครับทุกคนนี่เลย นะครับเนาะ
Mas parece que por lá pelo menos vai chegar de graça.
ก็ เป็นท่าทาง แบบนี้เลยนะครับที่เรียกว่าเท่จะ
Agora esse aqui, ó,
จัดกันไปเลยนะครับทุกคน ก็
esse aqui pode chegar de graça, né?
นี่เลยนะครับแต่ละท่าทาง นะครับเนาะก็เรียกได้ ว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่า
Emote se eu tivesse um carro,
เซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะเป็น
tá bom? Emotezinho simples
ประมาณนี้เลยนะครับแต่ละท่าทางมีแต่ท่าทาง
da raridade azul, normalmente é assim, chega gratuito, eu já expliquei isso pra vocês.
กวนๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุด จัดแน่นอนนะ
Tem esse emote aqui, ó,
ครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็
do oitavo aniversário, que deve chegar de graça também, tá bom?
เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีทาง ด้านของนี่ เลยนะครับทุกคนก็คือ
A gente não tem a data correta de cada emote,
อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ ท่าทางตัวใหม่เหมือนกันนะครับ
mas esse aqui do oitavo aniversário deve chegar ali no mês de julho, tá bom?
ที่แบบว่า จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็
Então é isso.
เป็นประมาณนี้เลยนะครับและท่าทางต่อมาก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่
Aí tem esse emote aqui, ó, jogadinha, né?
เลยนะครับเป็น
Joga de ladinho, o nome do emote.
คล้ายๆแบบว่า ท่าทางในแอปดำเลยนะครับเนาะแอปดำ
Bem da hora, eu percebi que tá ganhando até um hype esses dois emotes.
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มี 2-3 ท่าทาง นะครับที่แบบว่า
Tem esse e tem um outro também que já já vou mostrar,
อัปเดตเข้ามานะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนท่าทางในแอปดำเลยนะ
tá?
ครับเนาะและ
Então da raridade azul tem chances de vir de graça.
ท่าทางต่อมานะครับ พี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับเนาะว่าเหมือนใน แอปดำเป๊ะเลยนะครับ
O outro, ó, da jogadinha também, esse aqui, ó, desenrola bate, mano.
เนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับที่เขาชอบเต้น กันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ
É um dos emotes também que tem essa jogadinha bem interessante
เนาะก็เ ป็นประมาณนี้เลยนะครับ เนาะสุดเท่สุดเฟี้ยวไปเลยนะครับทุกคนก็
e muita gente jogou e tá ganhando já um certo hype.
ถือว่า เท่มากนะครับ เนาะอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดๆไปเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า
Se ficarem hypando demais, talvez a Garena dificulte o evento.
ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่าทางที่แบบว่าจะ
Então,
มีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าการแจกของฟรีของพี่หรือว่า
é isso, mano. Não sei, vamos ver direitinho, né? Mas por ser da raridade azul, eu falo pra vocês
Booyah ฟรีๆนะครับก็คือจะแจกในวันที่1นะครับเนาะที่จะมาถึงนี้นั่นเองนะครับจะแจก5รางวัลนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับพี่จะทำการแจกให้ไปฟรีๆนะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับพี่เท่านี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนพี่นะครับเนาะแบบเต็มที่เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้นะครับทุกคนพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและวันพรุ่งนี้นะครับเราค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย